วันนี้เราจะมาทดสอบ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน คือเป็นคนที่ล่อเป้าล่อ <laughs> เป็นคนที่ล่อเป้ามาตั้งแต่ เป็นแชมป์โลกอย่างนี้อ่ะเป็นแชมป์โลกแล้วก็จน เลิกมวย แล้วบังเอิญมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นะแล้วจะมาทดลอง ว่าทดสอบกันดูว่าจะเหมือนเดิมไหมมาดูกัน
1 นาทีผ่านค่ะ เร่ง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  พัก โอเค เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะพี่เนตร ไปด้วยกันค่ะ
โอเคครับโอเคครับ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ยังเร็วเหมือนเดิมไหม
รอบ
โอ้ยัง